คุณจะทำใจได้ไหมถ้าไปเยี่ยมหลุมศพลูกชายแล้วเจอเด็กหน้าคล้ายลูกของคุณอยู่กับหญิงแปลกหน้า เสียงสะอื้นรอยยิ้มเยือกเย็นและความลับที่ซ่อนอยู่ใต้หมอกหนาจะทำให้คุณขนหัวลุก คลิกดูตอนนี้และเตรียมใจรับความจริงที่คุณไม่เคยคาดคิด เศรษฐีนีเดินเข้ามาในสุสานยามเช้าที่หมอกหนาเย็นยะเยือก กลิ่นดินเปียกและใบไม้เน่าโชยเข้าจมูกทำให้ใจเธอสั่น เธอค่อยๆก้าวไปยังหลุมศพลูกชายของเธอ มือสั่นงูขณะเปิดดอกไม้ที่วางไว้ สายลมพัดเสียงใบไม้กรอบกรับแกรบรอบตัว ทันใดนั้นเธอเห็นหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งนั่งร้องไห้ หญิงคนนั้นกอดเด็กผู้ชายตัวเล็กที่หน้าคล้ายลูกของเธอราวกับสำเนา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหยุด มือของเธอชื้นเหงื่อ หญิงแปลกหน้าสะอื้นหนักขึ้นเด็กน้อยจ้องมาที่เธอด้วยตาที่ใสซื่อแต่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ดวงตาของเธอจับจ้องไปยังเด็กคนนั้นน้ำตาเริ่มเอ่อเต็มตา เสียงร้องไห้เหมือนก้องอยู่ในหัวใจ ความรู้สึกกลัวและไม่เข้าใจพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่เด็กคนนั้นยิ้มบางๆให้เธอ รอยยิ้มนั้นคุ้นจนทำให้เธอขนลุก หญิงแปลกหน้าหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เศรษฐีนียืนแข็งทื่อรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้หมอกหนานั้น เธออยากก้าวเข้าไปใกล้แต่ขากลับเหมือนถูกตรึง ดวงตาของเด็กผู้ชายยังคงมองเธอไม่วางสาย เสียงสะอื้นค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงลมหายใจที่หนักหน่วงของหญิงแปลกหน้า เศรษฐีนีเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับจากอีกโลกหนึ่ง หัวใจของเธอสั่นระริกด้วยความหวาดระแวง สายหมอกหนาเริ่มล้อมรอบเธอมากขึ้น และเด็กคนนั้นยิ้มอีกครั้งโดยไม่พูดคำใด เศรษฐีนียืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนเวลาไหลช้าเป็นนาทีที่ยืดเยื้อ เสียงลมหายใจของเธอเองกลับดังชัดเจนในความเงียบรอบตัว ใบไม้สั่นสะท้านเมื่อสายลมพัดผ่านทำให้เกิดเสียงกรอบกราบเหมือนมีใครเดินอยู่ใกล้ๆ เด็กผู้ชายยังคงจ้องมองเธออย่างไม่ละสายตา รอยยิ้มนั้นทำให้ใจเธอปั่นป่วนคละเคล้าระหว่างความคุ้นเคยกับความหวาดกลัว หญิงแปลกหน้าลุกขึ้นช้าๆกอดเด็กแน่นขึ้นราวกับปกป้องบางสิ่งที่สำคัญที่สุด เศรษฐีนีพยายามก้าวไปใกล้แต่ขาทั้งสองเหมือนถูกตรึงด้วยแรงบางอย่าง อากาศรอบตัวหนาวเหน็บขึ้นจนขนแขนลุกชัน เธอได้ยินเสียงดนตรีแผ่วเบาไม่ชัดว่าอยู่ที่ไหน เหมือนเสียงออร์แกนเก่าๆจากสุสานร้าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เด็กคนนั้นยื่นมือเล็กๆมาหาเธอ แต่ทันทีที่เธอเอื้อมมือไปมือของเด็กก็หายไปเหมือนควัน หญิงแปลกหน้าสะบัดตัวพลันกลายเป็นเงาดำในหมอก เศรษฐีนีหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนเร็ว เสียงสะอื้นและเสียงหัวเราะประหลาดผสมกันในอากาศ ดวงตาของเด็กผู้ชายเริ่มเปล่งประกายแปลกๆสีของมันไม่ใช่สีธรรมดา เศรษฐีนีอยากกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับติดคอ หมอกหนาปกคลุมร่างของเธอจนแทบมองไม่เห็นพื้น แล้วเด็กคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอทันทีโดยไม่เคลื่อนไหวระหว่างทาง รอยยิ้มของเขายังคงเยือกเย็นแต่เหมือนรู้ทุกความลับของเธอ เศรษฐีนีพยายามถอยหลังแต่ขาหนักขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างยึดเธอไว้ เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้น แม่ทำไมไม่อยู่กับฉัน เสียงนั้นมาจากเด็กหรือมาจากสิ่งอื่น หัวใจของเศรษฐีนีแทบหยุดเต้นความกลัวคลุ้มคลั่งจนเธอแทบสูญสติ ร่างของเด็กผู้ชายเริ่มลอยเหนือพื้นดวงตาของเขาส่องประกายสีแดงจางๆ หมอกหนาเริ่มเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนมีมือ invisible ล้อมรอบ เศรษฐีนีรู้ตัวว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่แต่ร่างของเธอกลับไม่ฟังคำสั่ง เสียงหัวเราะประหลาดและเสียงสะอื้นผสมกันดังก้องในหัวของเธอ และในวินาทีนั้นเองเธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่งเหมือนใครบางคนกำลังมองมาจากใต้ดิน ดวงตาของเงานั้นเหมือนลูกชายของเธอในวัยเด็ก แต่ร่างนั้นบิดเบี้ยวเหมือนเงาต่างโลก เศรษฐีนีรู้สึกช็อกจนขาทรุดลงกับพื้น หมอกเริ่มหนาและร่างเด็กหายไปเหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆและเสียงลมพัด แต่เสียงหัวใจของเธอยังเต้นแรงเหมือนกลองสะเทือนโลก เศรษฐีนียังคงนั่งตรงนั้นจ้องไปยังหลุมศพโดยไม่กล้ากระพริบตา และในความเงียบมืดนั้นมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดิน บางสิ่งที่เหมือนเรียกชื่อเธออย่างแผ่วเบาแต่ชัดเจน เศรษฐีนีสะดุ้งมือสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด เธออยากหนีแต่ขาเหมือนติดอยู่กับพื้น เสียงสะอื้นของหญิงแปลกหน้าและเสียงหัวเราะของเด็กดังผสมกันรอบตัว และทันใดนั้นดวงตาของเธอส่องไปเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวใต้หลุมศพ บางอย่างที่เหมือนกับรอยยิ้มของลูกชายเธอแต่ไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จัก รอยยิ้มนั้นเยือกเย็นจนลึกถึงกระดูกสันหลัง หัวใจของเศรษฐีนีเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา และเสียงกระซิบอีกครั้งเรียกชื่อเธอซ้ำๆ แม่ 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 หมอกหนาเริ่มพัดแรงขึ้นเธอแทบหายใจไม่ออก แต่เด็กคนนั้นยังคงจ้องมาที่เธออย่างสงบ และรอยยิ้มของเขายังคงตราตรึงใจของเศรษฐีนีอย่างลึกซึ้ง เศรษฐีนีรู้สึกตัวเองเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืดมนรอบตัว สายลมหนาวเย็นพัดแรงจนทำให้เส้นผมปลิวฟุ้งไปทั่วหน้า ใบไม้ที่ร่วงหล่นกระทบพื้นดังกรอบแกรบเหมือนจังหวะหัวใจเธอที่เต้นเร็วขึ้นทุกที เด็กผู้ชายยืนอยู่ตรงหน้าเงาร่างเล็กของเขาเหมือนลอยเหนือพื้น ดวงตาสีแดงจางๆของเขาส่องประกายระยิบระยับทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีไฟนรกซ่อนอยู่ภายใน หญิงแปลกหน้าหายไปแล้วเหลือเพียงเด็กและเธอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เศรษฐีนีพยายามขยับตัวแต่ร่างเหมือนหนักขึ้นเหมือนมีแรงบางอย่างกดทับ แม่ทำไมไม่อยู่กับฉัน เสียงกระซิบอีกครั้งดังก้องในสมอง หัวใจของเธอเหมือนถูกมือวิสเบอร์บีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หมอกหนารอบตัวเริ่มหมุนวนเหมือนกำลังพาเธอลงสู่หลุมลึกใต้พื้น เด็กคนนั้นยื่นมือมาอีกครั้งเธออยากหลีกหนีแต่ร่างกลับเคลื่อนไหวไม่ไหว รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นแต่กลับเต็มไปด้วยความเย็นชาจนขนแขนลุกชัน เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นผสมกันดังก้องไปทั่วสุสาน เศรษฐีนีพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ดวงตาของเด็กเหมือนส่องทะลุจิตใจของเธอมองเห็นความเศร้าและความผิดหวังที่เธอเก็บไว้ แล้วทันใดนั้นพื้นใต้หลุมศพสั่นสะเทือนราวกับมีบางสิ่งกำลังคลานขึ้นมา หมอกหนาเริ่มปกคลุมร่างของเธอจนแทบมองไม่เห็นมือของตัวเอง เด็กคนนั้นเริ่มลอยสูงขึ้นช้าๆเหนือพื้นแสงสีแดงจากดวงตาเขาเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีนีรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นแผ่ซ่านจากหัวจรดเท้า เธออยากก้าวถอยหลังแต่ขาทั้งสองถูกตรึงแน่นเหมือนติดกับดิน เสียงหัวเราะนั้นกลับกลายเป็นเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอซ้ำๆ แม่ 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 ร่างของเด็กคนนั้นเริ่มบิดเบี้ยวเป็นเงาดำยาวลึกลงไปในหมอก เศรษฐีนีพยายามหลับตาแต่ภาพของรอยยิ้มและดวงตาเด็กยังคงติดตาไม่หาย หมอกหนาเริ่มเคลื่อนตัวเป็นรูปคนหลายเงาล้อมรอบเธอจากทุกด้าน เสียงหัวใจของเธอกระแทกแรงจนเหมือนจะทะลุอก จากความมืดนั้นเด็กคนนั้นส่งเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกและกระซิบเรียกชื่อเธออีกครั้ง เศรษฐีนีรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากใต้หลุมศพ ร่างของเธอเริ่มลอยขึ้นช้าๆเหมือนถูกดูดเข้าสู่ดินเย็นเฉียบ สายลมหนาวพัดแรงจนเธอแทบหายใจไม่ออก และในวินาทีสุดท้ายที่เธอรู้สึกตัว ดวงตาของเด็กคนนั้นมองตรงมาที่เธอ รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นจนเหมือนกลืนกินทุกความกลัวของเธอ เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นก้องอยู่รอบตัวเศษหมอกล้อมร่างของเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดยกเว้นเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงดังก้อง แล้วเด็กคนนั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้เธอ เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงเท้าของเขาไม่สะท้อนบนพื้นดินแต่กลับดังชัดในหัวใจของเศรษฐีนี หมอกหนาปกคลุมร่างของเธอจนแทบมองไม่เห็นมือและเท้าตัวเอง ดวงตาแดงจางๆของเด็กยังคงจับจ้องเธอไม่วางสาย เศรษฐีนีพยายามเอื้อมมือไปกอดหรือเรียกชื่อเขาแต่ลำคอเหมือนตันแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดทุกวินาที เด็กยกมือเล็กขึ้นแล้วแตะที่หน้าผากของเธออย่างเบาๆ ทันทีที่สัมผัสนั้นร่างของเศรษฐีนีร้อนวาบจากหัวจรดเท้า ภาพความทรงจำเก่าๆของลูกชายที่เสียชีวิตผุดขึ้นในหัวทันที แต่สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ลูกชายของเธอในความทรงจำ เด็กคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้ลึกซึ้งและความเจ็บปวดของอีกโลกหนึ่ง หมอกรอบตัวเริ่มขยับเหมือนมีลมพัดวนรอบๆเธอ เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นแผ่วเบาเข้ามาในหูพร้อมกันทำให้เธอเวียนหัว เด็กคนนั้นเริ่มยกมือขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆราวกับเรียกพลังบางอย่างจากใต้หลุมศพ เศรษฐีนีรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่พื้นดินเย็นเฉียบ ดวงตาเด็กเริ่มเปล่งประกายสีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆจนเกือบมองไม่เห็นดวงตาจริงของเขา หมอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทมีเงาร่างเล็กใหญ่บิดตัวรอบตัวเธอ เสียงหัวใจของเศรษฐีนีดังก้องในหัวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เด็กคนนั้นเอ่ยเสียงเบาแต่แทรกซึมลึกเข้าหัวใจของเธอ แม่เราอยู่ด้วยกันตลอดไป ทันใดนั้นมือของเศรษฐีนีรู้สึกเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งล้อมรอบ หมอกดำพัดแรงขึ้นจนมองไม่เห็นมือหรือเท้าของเธอ เศรษฐีนีรู้สึกว่าตัวเองลอยได้โดยไม่ใช้แรง เสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นกลายเป็นเสียงหลายเสียงผสมกันเสียงเหมือนเด็กหลายคนจากอีกโลกหนึ่ง เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างเหมือนถูกพันด้วยเชือก invisible หมอกดำค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างเหมือนเงาของเด็กผู้ชายอีกหลายคน ทุกเงาเหล่านั้นยิ้มให้เธอ รอยยิ้มเยือกเย็นเต็มไปด้วยความเศร้าและความทรมาน เด็กคนนั้นยื่นมืออีกครั้งและร่างของเศรษฐีนีรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เขา เสียงหัวใจของเธอยังคงดังก้องเหงื่อเย็นไหลเต็มตัว สายลมหมุนวนพัดแรงจนหมวกและผมของเธอปลิวไปอย่างไม่มีทิศทาง เด็กคนนั้นพูดอีกครั้งราวกับเสียงซ้ำจากอีกมิติ แม่เราอยู่ด้วยกันไม่มีใครพรากเราไปได้ ร่างของเธอเริ่มลอยสูงขึ้นเหนือหลุมศพ หมอกดำหนาและแรงดึงจากใต้ดินรวมกันเป็นพลังประหลาด เศรษฐีนีรู้สึกถึงความเยือกเย็นและความเจ็บปวดผสมกัน แต่ในใจกลับมีความรู้สึกเหมือนถูกเรียกไปยังบางสิ่งที่เธอไม่อาจปฏิเสธ เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม มือของเขาแตะร่างของเธออีกครั้ง ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงเหมือนกลองสะเทือนโลก ดวงตาของเด็กคนนั้นส่องประกายราวกับมีแสงจากอีกโลกหนึ่ง เศรษฐีนีรู้ตัวว่ากำลังเข้าสู่บางสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการ หมอกดำและร่างเด็กคนนั้นเริ่มรวมเป็นหนึ่งเดียวรอบตัวเธอ และในความเงียบเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอซ้ำๆ แม่ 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 ร่างของเศรษฐีนีลอยสูงขึ้นช้าๆแต่มั่นคง หมอกดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เด็กคนนั้นยิ้มกว้างและยื่นมืออีกครั้ง เด็กคนนั้นยิ้มกว้างมือเล็กของเขายื่นมาสัมผัสร่างของเศรษฐีนีอีกครั้ง ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวเธอความเย็นชาจนแทบเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หมอกดำรอบตัวเริ่มบีบรัดเข้ามาเหมือนมีน้ำหนักทับร่างเธอ เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นหลายเสียงดังผสมกันเป็นดนตรีสยดสยองในหัว เศรษฐีนีรู้สึกตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า ดวงตาเด็กคนนั้นส่องแสงเจิดจ้าราวกับกำลังเปิดประตูสู่โลกอื่น เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงติดคอออกมาเป็นเพียงครวญแผ่วเบา ร่างของเธอเริ่มหมุนวนช้าๆเหมือนถูกแรงมโนภาพดึงดูด หมอกดำรอบตัวบิดตัวเป็นรูปร่างคล้ายเงาของเด็กหลายร่าง แต่รอยยิ้มและดวงตายังคงเหมือนเดิมทำให้เธอรู้สึกทั้งคุ้นเคยและหวาดกลัว เด็กคนนั้นเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจนจนเข้าไปถึงทุกอนูของหัวใจ แม่อย่ากลัวเราอยู่ด้วยกันตลอดไป เศรษฐีนีรู้สึกถึงแรงดึงที่มากขึ้นเรื่อยๆร่างเริ่มลอยสูงขึ้นเหนือพื้นดินและสุสานหายไปแทบมองไม่เห็นมีเพียงหมอกดำและเด็กผู้ชายที่ล้อมรอบ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกแต่ความกลัวกลับผสมกับความอยากรู้ เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้จนปลายมือสัมผัสหน้าอกของเธอ ทันใดนั้นภาพความทรงจำเก่าๆของลูกชายที่เธอเคยกอดและสูญเสียผุดขึ้นอย่างชัดเจน แต่เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกชายของเธออย่างแท้จริง ร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนรูปร่างบิดเบี้ยวเป็นเงาดำสูงใหญ่ เสียงหัวเราะหลายเสียงดังซ้อนกันราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง หมอกดำพัดแรงจนล้อมรอบร่างของเศรษฐีนีจนมองไม่เห็นแม้ตัวเอง เด็กคนนั้นเอื้อมมือสัมผัสใบหน้าเธออีกครั้งรอยยิ้มเยือกเย็นมองตรงเข้าหาดวงตา แม่เราอยู่ด้วยกันไม่มีใครพรากเราไปได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาเข้าหูเธอได้ยินทุกคำซ้ำหลายครั้ง ร่างของเด็กคนนั้นเริ่มลอยสูงขึ้นเหนือเธอหมอกดำหมุนวนรอบตัวเป็นพลังมืด เศรษฐีนีพยายามหลับตาแต่ภาพดวงตาแดงและรอยยิ้มเยือกเย็นยังคงชัดเจนในหัว ร่างของเธอเหมือนถูกดึงขึ้นไปเหนือพื้นหมอกดำกดร่างไว้แน่น เสียงหัวใจของเธอก้องดังทุกจังหวะ เด็กคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นมือสัมผัสร่างเธออีกครั้ง ทันใดนั้นแรงดึงจากใต้หลุมศพส่งผ่านร่างของเธอไปจนถึงหัวใจ หมอกดำเริ่มรวมเป็นวงแหวนรอบตัวเงาร่างของเด็กคนนั้นรวมกับหมอกเป็นหนึ่ง เศรษฐีนีรู้สึกถึงความเย็นจนเหมือนตัวเองกำลังละลาย เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นผสมกันดังก้องในหัว ดวงตาเด็กคนนั้นส่องประกายเจิดจ้าเกินกว่าความเป็นมนุษย์ หมอกดำรอบตัวเริ่มบีบรัดร่างให้ลอยสูงขึ้นเหนือหลุมศพ เศรษฐีนีรู้สึกทั้งกลัวและหลงไหลในความลึกลับที่เธอไม่อาจเข้าใจ เด็กคนนั้นพูดอีกครั้งเสียงเย็นยะเยือกแต่ชัดเจน แม่เราจะอยู่ด้วยกันไม่มีวันแยกจาก ร่างของเธอหมุนวนอยู่ในหมอกดำมือของเด็กคนนั้นจับเธอแน่น หมอกเริ่มรวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายประตูมิตร เศรษฐีนีรู้ตัวว่ากำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งที่เกินจินตนาการ เสียงหัวใจของเธอก้องดังทุกจังหวะดวงตาของเด็กคนนั้นจับจ้องทุกอนู หมอกดำเริ่มกลืนทุกอย่างรอบตัว เด็กคนนั้นยิ้มกว้างมือของเขายื่นมาจับมือของเธออีกครั้ง ร่างของเศรษฐีนีเริ่มลอยสูงขึ้นสูงขึ้น และในความเงียบสนิทที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบซ้ำๆยังคงดังอยู่ แม่แม่แม่ หมอกดำรอบตัวเริ่มรวมกันแน่นเป็นก้อนราวกับมีชีวิต เด็กคนนั้นยังคงยิ้มรอคอยและเรียกชื่อเธอซ้ำร่างของเศรษฐีนียังลอยสูงขึ้นเหนือพื้นเหนือโลก หมอกดำและเด็กคนนั้นเริ่มรวมเป็นหนึ่งเดียวรอบตัวเธอ และทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง หมอกดำรอบตัวค่อยๆจางลงช้าๆเหลือเพียงแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องลงมาบนหลุมศพ เด็กคนนั้นค่อยๆลดร่างลงเหมือนละลายไปกับหมอกเหลือเพียงร่างเล็กๆของลูกชายเธอในความทรงจำหญิงแปลกหน้าที่เคยร้องไห้ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอเพียงยิ้มบางๆให้เศรษฐีนี เสียงหัวเราะและเสียงสะอื้นจางลงเหลือเพียงสายลมแผ่วเบาพัดผ่านใบไม้ เศรษฐีนีค่อยๆหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบที่กลับคืนมา เธอเดินเข้าไปใกล้หลุมศพวางดอกไม้ลงเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความอาลัย ดวงตาของเธอหลับลงชั่วครู่รู้สึกเหมือนลูกชายยังคงอยู่ใกล้ๆแม้ร่างกายจะจากไปแล้ว หมอกและความมืดที่เคยล้อมรอบค่อยๆสลายไปเหลือเพียงแสงสว่างและเสียงธรรมชาติที่เงียบสงบ เศรษฐีนียืนสงบตรงนั้นรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและความทรงจำ เธอหันหลังกลับก้าวออกจากสุสานด้วยหัวใจที่เบาและเต็มไปด้วยความสงบ แม้ความทรงจำจะยังคงเจ็บปวดแต่เธอรู้แล้วว่าความรักและความผูกพันไม่เคยหายไป เสียงลมหวิวพัดผ่านสร้างความสงบให้หัวใจของเธอ และครั้งนี้เธอพร้อมที่จะเดินต่อไปในโลกที่เต็มไปด้วยแสงและความหวัง